สมัครสมาชิก ห้าร้อย บาทกับ Legacy ได้อะไรบ้างมาดูกันเลย สิ่งที่เราจะได้เลยนะคะ นั่นก็คือชุดสมัครหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อันแรกที่เราจะได้นะคะหนึ่งเลยเราจะเห็นแคตตาล็อกนะคะ เล่มสีขาวๆเป็นแคตตาล็อกสินค้าทั้งหมดของ Legacy นะคะทุกคนค่ะใครที่อยากศึกษาอยากรู้ว่ามีสินค้าอะไรก็เปิดอ่านได้เลยนะคะ หรือว่าเอาไว้ไปโปรโมทโฆษณาให้กับเพื่อนๆนะคะได้เลยจ้า ตัวต่อไปที่เราจะได้นะคะ นั่นก็คือชุดทดลองนะคะ นี่เลย สอง ตัวนะคะ อยู่ในไอ้เขียวๆนี้ก็คือนิวทริโปนะคะ เป็นโปรตีนนะคะ แล้วก็ตัวโฟนะคะ เป็นดีท็อกก่อนนอน และอันต่อไปที่เราจะได้นั่นก็คือนี่เลยเปิดมาในกล่องดำเป็นยาสีฟันขนาดทดลองของ Legacy นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะทุกคนคะอ่าและข้างในยังมีใบใบอะไรอีกเยอะแยะ มีคู่มือนักธุรกิจ แล้วก็มีนะคะเอกสารให้เรากรอกสมัครยืนยันตัวตนนะคะ อย่าลืมกรอกและยื่นนะคะ ให้กับ Legacy นะคะ ไม่งั้นคุณจะไม่มีรายได้เด้อนอกจากจะได้ชุดสมัครแล้วนะคะ ยังจะได้ประกันอุบัติเหตุอีกจ้า หนึ่งแสนบาทนะจ๊ะ ที่สำคัญสามารถทำรายได้กับบริษัทเนี่ยได้มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถสะสมคะแนนเป็นทริปท่องเที่ยว สามารถสะสมคะแนนแลกของขวัญของรางวัลต่างๆ กับบริษัทได้เลยจ้า และที่เด็ดไปกว่านั้นกำไรขายปลีกเนี่ยบอกเลยว่าเท่ากับเราเปิดบิล dealer นะคะอ่าใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่อื่นมาจะรู้ว่า dealer เนี่ยลงทุนทีหนึ่งครึ่งล้านแต่ที่เนี่ยห้าร้อยบาทได้ rate dealer เลย สนใจสมัครตัวแทน ทัก inbox ครูพินได้เลยนะ